สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวงานผิวแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่านะคะ นี่งานผิววันนี้นะคะ ก็เพิ่งล้างหน้าเสร็จนะคะ น้ำตบบัวหลวงนี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะคะ ก็คือการใช้หลักๆเนี่ยให้หน้าเปียกน้ำแล้วก็หยดลงไปเลยนะจ๊ะ คือตอนเริ่มแรกนะคะที่ใช้ก็คือเราจะใช้นิดเดียวเนื่องจากว่าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันนะคะ เราก็แบบกลัวการใช้สกินแคร์เป็นอย่างมากไงเราก็เลยจะใช้แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราใช้เล็กน้อยเราก็รู้สึกโอเคกับผิวนะคะเพราะว่าแต่ทีนี้ใช้ไปใช้มารู้สึกมันก็สบายผิวดีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้หน้าเราเนี่ยเริ่มปรับสมดุลผิวว่างั้นเถอะ แต่ว่าใช้อยู่ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะ ความมันบนใบหน้าก็จะลดลงนะคะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้แอบใช้เยอะขึ้นละเพราะว่าคือถ้าใช้เยอะด้วยได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวแบบฟื้นตัวได้เร็วขึ้น เป็นคนที่หน้ามันแล้วก็มีสิวมาโดยตลอดนะคะนะตั้งแต่สมัยวัยรุ่นน่ะสิวขึ้นตลอดเวคือรักษาได้ประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็วนกลับมาอีกนะคะเป็นวัฏจักรประมาณเกือบ20 ปีเลยนะ งานสิวคืองานผิวของเรานะเมื่อก่อนนะจะบอกไปเลย คือเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือสิวเต็มหน้าเลยแล้วล่าสุดนี้ก็จะเป็นสิวอุดตันทุกรูขุมขนเลยนะคะ แต่ก็ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกกับผิว ซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของ All Love นั่นเองนะคะ ก็คือใช้มาเรื่อยๆ แล้วก็พอเขาออกตัวน้ำตบตัวนี้มานะคะเขาก็เลยให้เรามาลองใช้นะคะ ซึ่งใช้อยู่ประมาณ เดือนนิดๆก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าผิวความมันของผิวนี่มันน้อยลง แล้วผิวมันจะรู้สึกสุขภาพดีขึ้นแล้วรูขุมขนก็เล็กลงผิวกระจ่างใสขึ้นตามที่เขาเคลมจริงๆเลยงานนี้คือแบบว่า ชอบและปลื้มมากนะคะ ก็คือตอนเช้าเนี่ยรีบๆใช้แค่ตัวเดียวเลย แล้วเราก็สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยอย่างนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราให้ดูงานผิวใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าน้ำตบเนี่ย ซึมลงไปในผิวแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยว่าเฮ้ยผิวมันดีงามขึ้นจริง ๆนะคะ มีสิวบ้างไหมก็ยังมีบ้างนะช่วงนี้คือแบบแอบนะคะเพราะว่านอนดึกนิดนึงมันก็จะขึ้นมาตามธรรมชาติแต่มันไม่ใช่เป็นอาการแบบสิวที่มันเห่อขึ้นมาเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วนะคะ ก็เนี่ยนะคะ คือแบบผิวหน้าคือกลับมาดีขึ้นได้แบบดีมากด้วย จนไม่คิดว่าเอ๊ะจะได้ผิวนี้มาได้บนหน้าเรานะคะ เมื่อก่อนได้แต่มองหน้าคนอื่นว่าเขาทำไมผิวดีจัง เมื่อไหร่ผิวนั้นมันจะมาอยู่บนหน้าเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราก็แบบทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็งานผิวมันดีจริงๆ นี่นะคะ คือ ดีจนแบบไม่คิดว่าจะดีได้ขนาดนี้อ่ะแล้วแถมมาดีตอนแก่ด้วยอ่ะคิดดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วัยเลข 4แล้วนะคะ ได้ผิวประมาณนี้นี่คือแบบโอ้ไม่ใช่เล่นๆนะเธอ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะแชวบกลับมาแล้วนะจ๊ะจะบอกว่านี่ไปแต่งหน้ามาแล้วนะคะ คือแต่งอย่างรวดเร็วมาก ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ จะบอกว่าการแต่งหน้าวันนี้นะคะ คือใช้แค่คอนซีลเลอร์ปิดเฉพาะแถวใต้ตาแล้วก็ตรงนี้ลงมาแล้วก็แถวคางนี่ปิดสิวเล็ก ๆ ก็คือเป็นคอนซีลเลอร์แบบไม่ได้ปกปิดเยอะมากมายนะคะ บางๆ แล้วก็ปิดได้ละแล้วคืออันนี้คืองานผิวเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ใช้ครีมกันแดดที่เป็นเหมือนเนื้อครีมธรรมดา ซึ่งไม่มีสี มันจะเป็นครีมขาวๆธรรมดาคือไม่ได้มีการใส่พวก base ที่เป็นสีอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะคะอันนี้เหงื่อมาแล้วเริ่มร้อนนะคะ ขอบอกเลยว่าขวดนี้นี่เจ๋งมากนะคะ ก็คือช่วงเนี้ยจะใช้อยู่อันเดียวเลยเพราะว่ามันเหมือนมันอันเดียวมันก็ครบจบ ในผิวเราอะเนาะคือสิวอะลดลงใช่ไหมคะแล้วก็คือความละเอียดของผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ความอิ่มเต็มฉ่ำเด้งฟูนะคะ คือเพิ่มจริง ๆนะคะ เนี่ยเพิ่มไปตามอายุเลยนะคะ อายุที่เพิ่มขึ้นก็กลายเป็นผิวดีขึ้นอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยขวดนี้ทุกคนจับจอง เพราะว่าคือจะบอกว่ารุ่นป้าแล้วเนี่ยยังได้หนังหน้าที่แบบเป๊ะขึ้นได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ใครยังไม่ลองนี่ลองได้เลยนะคะ ก็ไม่เชื่อยังไงต้องลองดูเลยนะ เพราะว่าใช้มาแล้วดีจริงนะคะ เนี่ยคือผิวจริง ๆเลยนะคะ ที่แบบไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยเนาะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดการสั่งซื้อยังไงเดี๋ยวลงไว้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ